สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับ ก็ได้เจ้าตัว Ford Everest นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า แล้วก็เป็น โฟร์ วินด้วยนะครับ เป็น Auto โฟร์ นะครับนะครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี สองพันเจ็ด นะครับนะครับ หรือ สองห้าห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง common rail แล้วนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ โฟร์ วินนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ รถเจ็ดที่นั่งนะครับนะครับสไตล์ เอส ยู วี ท่านใดนะครับกำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้ราคาเบาๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูสภาพว่าเป็นยังไง รถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ เล่มพร้อมโอนเลยนะครับนะครับ ดูจะมีริ้วรอยบ้างนะครับนี่ครับ ริ้วรอยแลกเกอร์ร่อนนะครับ อันนี้เป็นสีเดิมโรงงานนะครับ แต่แต่ก็ตามสภาพอายุการใช้งานมันนะครับ ก็จะมีลอกบ้างนะครับ ลอกร่อนบ้างนะครับ มี สีถลอกเล็กน้อยนะครับ ฟังเสียงบางๆนะครับ เดิมๆบางๆเลยนะครับ นะครับ ส่วนยางนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ เป็นของ Bridgestone อย่างดีเลยนะครับ ดอกยางเต็มๆนะครับ ลึกๆนะครับ ยังเต็มๆอยู่เลยแทบไม่ได้ใช้นะครับนะครับ เป็นทั้งสี่เส้นเลยนะครับ คันนี้เอาไปนะครับ ก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ขี่ได้เลยนะครับ หรือว่าจะให้ทางเราเปลี่ยนให้ก็ได้นะครับ ภายในนะครับ ภายในก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ สะอาดสะอ้านอยู่นะครับ ก็พอดูได้นะครับ ส่วนเบาะนะครับ ก็จะมีแตกลายงานเป็นเบาะหนัง เบาะตัวนี้เคยซ่อมมานะครับ เคยซ่อมมาเคยเปลี่ยนชิ้นนี้นะครับ นะครับ เคยเปลี่ยนชิ้นนี้นะครับ เพราะมันแตกลายงานนะครับ ขาดขึ้นลงบ่อยนะครับ นะครับ แตกลายงานเกือบทุกอันนะครับ แต่ยังใช้งานได้อีกอยู่นะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ เป็นหนังแท้นะครับ ก็มี อ่า เริ่มเริ่มมีผิวอ่าลื่นแล้วนะครับ แต่ว่า อ่ายังไม่ขาดนะครับ ไม่ลุ่ยนะครับ นะครับ ดูเป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีเกียร์ออโต้นะครับ โฟร์วิวนะครับ นะครับคันนี้ เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานปรับกระจกมองข้างได้นะครับ ส่วนเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ ดูได้เลยครับคันนี้เดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีชนหนักหรือไม่มีชนเลยก็ว่าได้นะครับ นะครับ ก็ท่านใดหา โฟร์ วิว เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งใช้สักคันนะครับ ราคาถูกๆนะครับ ก็ Ford เขาก็ดีนะครับ ช่วงลงช่วงล่างเขาดีนะครับ นี่นะครับ หลังคามีคราบเปื้อนบ้างนะครับ มีแอร์หลังคานะครับ ตัวนี้ได้แอร์หลังคา ทั้งแถวสามและแถวสองนะครับ มีหมดเลยนะครับ ส่วนเม็ดอาร์คฝั่งนี้นะครับ นะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับ ในความแน่นอนนะครับ คว่ำมาไม่มีเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คไม่เหลือนะครับ เบาะนะครับเป็นหนังหมดนะครับหนังแท้หมดเลยนะครับ อันนี้พับได้นะครับพับได้ประมาณนี้นะครับ นะครับขึ้นลงได้ง่ายอยู่คล้ายๆ Fortuner นะครับ นะครับแต่เบาะหลังจะพับ พับได้นะครับแต่ไม่เรียบนะครับ แล้วทรงเจสซี แต่ทรงเจสซีนะครับดีนะครับ ยางดีนะครับ ยางดีเดิมๆเลยครับคันนี้เป็นตัว limited ด้วยนะครับ Everest ศูนย์ Ford นะครับโลโก้ศูนย์ Ford ยังอยู่นะครับ นะครับตัวนี้จะเป็นเปิดด้านข้างนะครับนี่ นะครับเปิดด้านข้างสวยงามเลยนะครับ เปิดด้านในด้วยนะครับอันนี้หม้อพัก ปัดกระจก หลังนะครับหม้อน้ำฉีดกระจก นี่ครับดูเดิมๆนะครับทุกอย่างเดิมๆนะครับ ไม่มีชนนะครับ นี่ครับสติกเกอร์กันรอยอยู่ครบเลยนะครับ เดิมๆนะครับเม็ดอาร์เดิมๆนะครับสติกเกอร์กันรอยจะมีอยู่แค่ฝั่งเดียวฝั่งนี้ไม่มีเพราะว่า ประตูนะครับบานพับมันจะมีแค่จุดเดียวนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้มีเปื้อนบ้างนะครับพวกนี้เปื้อนบ้าง นี่นะครับพับได้นะครับ เบาะหลังก็จะได้แค่ประมาณนี้นะครับ แค่ประมาณนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับ มีแอร์แถวหลังนะครับแอร์แถวหลัง ไม่ร้อนแน่นอนนะครับ บางๆเหมือนกันมีตำหนินะครับมีตำหนิ ครับตำหนิบ้างยางดี ยางปียี่สิบหมดนะครับ นะครับภายใน ฝั่งนี้ก็สวยงามอยู่นะครับ มีแตกรายงานนะครับ มีแตกรายงานตามการใช้งานนะครับหนังมันจะ มีแตกมีลุ่ยบ้างนะครับ โฟวินนะครับเดี๋ยวผมจัดเดี๋ยวผมพาลองนะครับว่าโฟวินใช้งานได้ปกติไหมนะครับจะมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูอย่างละเอียดเลยนะครับ อันนี้จะใส่ยากนะครับไม่เหมือนรุ่นอื่นเขา นี่ครับฝั่งนี้นะครับ แอร์แบ็กได้มาสองลูกนะครับนะครับโอ้ยไม่ใช่สองลูกนะครับตัวนี้ประมาณสี่ลูกนะครับ ตัวนี้ได้แอร์แบ็กเยอะมากนะครับถ้าเทียบกับรถตลาดทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะได้แอร์แบ็กคนขับหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ ข้างคนขับหนึ่งลูกนะครับ ข้างเบาะคนขับแล้วก็ ข้างคนขับด้วยนะครับนะครับแอร์แบ็กได้มาสี่ลูกนะครับ ส่วนเอกสารนี่ครับ จดทะเบียนห้าศูนย์นะครับสีน้ำตาลทุกอย่างเป็นเอเวอเรสต์นะครับนะครับ ซีซีไม่ระบุมาน่าจะขนส่งไม่ระบุแต่ที่แรกนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ นะครับ เจ้าของเจ้าของเดียวนะครับเจ้าของเดียว นี่ครับ แจ้งใช้รถ กาฬสินธุ์นะครับตามภูมิลำเนาโอนกรรมสิทธิ์ไทยพาณิชย์แล้วก็ มีชำรุดป้ายทะเบียนนะครับอันนี้เปลี่ยนป้ายทะเบียนเฉยๆนะครับไม่ใช่เล่มชำรุดหรือว่าเล่มสูญหายนะครับ นะครับ ประตูฝั่งนี้นะครับเดิมๆนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ book service ทุกอย่างอยู่ครบนะครับพรบมี แล้วก็ ภาษีนะครับถึงพฤษภานะครับนะครับพฤษภาหกสี่ นะครับ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับมีกันชนหน้าลอกนะครับนิดนึงตัวนี้เคยเก็บมานะครับชิ้นนี้เคยเก็บแต่ว่า ชิ้นนี้เดิมนะครับ ดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องยนต์ นะครับ หลายๆอย่างของเขาดีอยู่นะครับหลายๆอย่างที่เทคโนโลยีมาก่อนเพื่อนเลยก็นะครับถ้าเทียบกับรถ ประมาณเดียวกันนะครับรถไซส์ขนาดเดียวกัน นะครับตัวนี้ให้แอร์แบ็กมาเยอะมากนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆเดิมนะครับพวกนี้ไม่มีขยับนะครับแก้มไม่ขยับเลย น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับศูนย์ตาฟอร์ดทุกอย่างเป็นฟอร์ดหมดนะครับนี่ นะครับเดิมๆนะครับนี่ฟอร์ดนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ เป็นเครื่อง common rail ครับตัวนี้เป็น Duratorq สองจุดห้า นะครับก่อนที่จะมาเปลี่ยนเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง นะครับเป็น สองจุดสอง นะครับ แล้วก็มี สองจุดสอง แล้วก็ สามจุดสอง นะครับแต่ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับแต่ก่อนเป็น สองพันห้าร้อย หมดเลย นะครับ นี่นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับนะครับ เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับแอร์แบ็กหนึ่งลูกนะครับตัวนี้ นะครับสตาร์ทติดง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์แบ็กสี่ลูกนะครับแล้วก็ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับมี เอ บี เอส นะครับ นะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ ไม่มีไอนะครับ เครื่องยนต์กำลังดีอยู่นะครับ นะครับระบบน้ำปกตินะครับนิ่งๆเลย นะครับ เครื่องยนต์เขาดีอยู่นะครับเหนียวอยู่ ประมาณนี้นะครับแบตก็ค่อนข้างใหม่อยู่นะครับ มีประมาณนี้เลยส่วนภายในมาดูอีกทีนึงครับ ตัวนี้ได้เป็น พับกระจกมองข้างได้นะครับแล้วก็ เปิดฝาถังด้วยปุ่มนะครับปุ่มกดนะครับใช้อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แอร์หลังแอร์หน้าใช้งานได้หมดนะครับ เครื่องเล่นใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ นะครับเป็น โฟร์ wheel นะครับ มีสอง High สี่ High สี่ Low นะครับ อันนี้เราขับสองนะครับนี่ครับไม่มีไฟโชว์นะครับ ลองเข้า สี่ High นะครับ บิดมาที่ สี่ High นะครับ นะครับ รอสักพักอ่านี่ครับ เมื่อไฟนะครับเป็นรูปสี่ล้อนะครับรถสี่ล้อนะครับ ก็แสดงว่า เมื่อมันนิ่งนะครับ แสดงว่ามันเข้าเข้าใช้งานได้แล้วนะครับ ตัวนี้เข้าง่ายเข้าง่ายมากเข้าเร็วมากนะครับ นะครับ นิ่งแล้วแสดงว่าสมบูรณ์นะครับ เราลองขับดูนะครับ ถ้าตอนเลี้ยวหนืดนะครับเลี้ยวสุดหนืดนะครับนี่ครับ หนืดแล้วไม่ไปอันนี้ผมไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ ไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ หนืดแล้วนะ นี่ครับฝืนมากเลยนะครับ นี่คือโฟใช้งานได้ปกตินะครับ นี่หมุนสุดแล้วนะครับ นี่นะครับ ลองแตะคันเร่งนะครับ รถแทบไม่วิ่งนะครับ นี่นะครับ จะมีเสียงนะครับ เพราะว่านะครับ รถมันขับสี่อยู่นะครับ แต่อาจจะเป็นสี่ High ที่ค่อนข้างใช้ความเร็วนะครับ จากนั้นเราลองใช้สี่ Low นะครับ สี่ Low นะครับ สี่ Low นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าไฟอยู่นิ่งแสดงว่าสี่ Low ใช้งานได้ปกตินะครับ ครับลองเดินหน้าถอยหลังนิดนึง ช่วยเขานิดนึงนะครับ หมุนล้อตรงนะครับ รอนิดนึงนะครับ เพราะว่าระบบ control ด้วยไฟฟ้าบางทีนะครับ ก็จะเข้ายากออกยากนิดนึงนะครับ แต่สี่ High เข้าง่ายนะครับ ออกง่ายเข้าง่าย รอระบบยิงนิดนึงนะครับ อ่านี่ครับเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ลองใส่เป็นเกียร์ว่างนะครับนะครับ อาจจะมีเดินหน้าถอยหลังบ้าง เมื่อสี่ Low นิ่งประมาณนี้นะครับ ขึ้นด้วยคำว่าสี่ Low ด้วยนะครับ มีรูปเพลาด้วยแสดงว่า สมบูรณ์แบบนะครับ เข้าสี่ Low ได้เรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์แบบเลยนะครับ เราลองเลี้ยวดูนะครับ จะหนืดเหมือนกันนะครับ เท่าเท่ากันเลยนะครับ แต่นะครับ เวลาวิ่งจะทำความเร็วไม่ได้เท่ากับสี่ High นะครับ นะครับ ถึงเราวิ่งถึงเกียร์สุดท้ายนะครับ ก็ไม่ถึง หกสิบเจ็ดสิบ นะครับ วิ่งได้แค่นั้นนะครับสี่ Low ไว้เหมาะกับถนนนะครับ ผิว นะครับ ที่ขรุขระนะครับ หรือว่าลุยนะครับค่อนข้างเป็นโคลนนะครับ ลุยนะครับ อันนี้หมุนขวานะครับ เลี้ยวขวาเมื่อกี้เลี้ยวสุดไม่ดังนะครับ เพลาขับไม่ดัง เลี้ยวซ้ายไม่ดังนะครับ ดังแค่เฉพาะหน้ายางนะครับ เพราะว่าเพลามันขับอยู่นะครับ อันนี้ถ้ามีเสียงเพลาขับดังนะครับ ที่บอกว่าเพลาขับมีปัญหา มันก็จะดังแบบแกลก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 นะครับ เสียงกระแทกของกากบาทของชุดเพลาขับนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันก็ได้แค่นี้นะครับ น่าจะเกียร์เกือบสุดท้ายแล้วครับ นะครับ สีโลมได้แค่นี้นะครับ นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ข้อที่ต้องแก้ไขนะครับ ก็จะมีเรื่องไฟ overdrive ขึ้นโชว์นะครับ ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ แต่นะครับ พอเรามากดที่ปุ่มนะครับ เวลากดปุ่ม overdrive นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ กดปิดก็ปกติ แต่ไฟบางครั้งมีโอกาสขึ้นโชว์บ้างนะครับนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเกียร์นะครับ ก็จะมีกระตุกบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ถึงว่าหนักมากนะครับนะครับ มีบางอาการที่รู้สึกว่ากระตุกเพราะว่ารถมันก็หลายปีแล้วนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ มีกระตุกบ้างนะครับ เรามาลองออกจากโฟนะครับ ลองลองออกจากโฟด้วยเราต้องใส่เกียร์ว่างก่อนนะครับนี่หายแล้วนะครับ อันนี้เป็นสี่ high นะครับ ออกจากสี่ low มาสี่ high แล้วก็ขับสองนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับครับลองขับดูครับ ลองขับลองวิ่งดูนะครับ เราลองวิ่งวิ่งวิ่งนะครับอัตราเร่งเขาก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ดีอยู่นะครับ เกียร์เขาก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ จะมีจะรู้สึกเมื่อตอนออกตัวกระตุกบ้างเล็กน้อย กระชากเล็กน้อยนะครับนะครับ เหมือนเกียร์นะครับ ก็ผ่านการใช้งานนะครับ ในช่วงเปลี่ยนเกียร์ก็มีบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ ไม่หนักมากนะครับ ยังใช้งานได้อีกหลายปีอยู่นะครับ ถ้าคิดว่านะครับแต่ช่วงล่างเขาดีมากนะครับสำหรับพวก Ford นะครับ ผมยอมรับเลยนะครับ ดีนะครับ ดีมากนะครับ ช่วงล่าง Ford หนึบนะครับ ขับไม่น่ากลัวนะครับ สาดโค้งวิ่งความเร็วนะครับ ส่วนราคาคันนี้นะครับ อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ระบบโฟร์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ แอร์เย็นนะครับ เครื่องเกียร์ก็โอเคในระดับหนึ่งครับ มีเกียร์กระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สี่สองเจ็ดเก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับ สนใจมาดูตัวจริงมาลองขับได้นะครับ ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะครับ ยังไงก็สอบถามมาได้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ ให้กับวัฒนชัยเจริญบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะหารถบ้านนะครับสวยๆนะครับ มาแนะนำนะครับ มาให้ชมนะครับ มาให้เลือกซื้อนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไปพร้อมกับเจ้าตัว อ่า Ford Everest นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ